สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะดูเหมือนวันนี้ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองนะคะการที่คุณภูมิธรรมพูดถึง กรณีที่พรรคก้าวไกลยื่นเรื่องของ การแก้ไขรัฐธรรมนูญนะยกเลิกมาตรา 272 เนี่ยคือ ในประเด็นนี้ก่อนนะคะว่าสิ่งที่พรรคเพื่อไทยไม่เห็นด้วยกับการที่จะยื่นแก้รัฐธรรมนูญในช่วงนี้เพราะอะไรคะ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 เนี่ย เราไม่ได้คัดค้านในหลักการนะครับพรรคเพื่อไทยสมัยที่แล้วเนี่ยเราก็เป็นคนที่เสนอเรื่องนี้เข้าที่ประชุมสภานะครับเสนอถึง2ครั้งนะครับแล้วก็ในสภายังมีเสนอเรื่องนี้อีกหลายครั้งนะครับประมาณ6ครั้งได้ พรรคเพื่อไทยก็เสนอเรื่องนี้แล้วก็พยายามจะผลักดันให้มันเกิดขึ้นจริงๆสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเสนอเนี่ยตามข้อเท็จจริงไปเปิดดูรายงานสภาได้นะครับว่าที่มองว่าผมเนี่ยบิดเบือนพรรคก้าวไกลไม่ได้มีปัญหาอะไรคือพรรคก้าวไกลวันนั้นผมไม่ทราบแต่สิ่งที่สำคัญคืองดออกเสียงในประเด็นของพรรคเพื่อไทยนะครับผมได้พูดข้อเท็จจริงอันนี้ขึ้นนะครับโดยที่ไม่ได้หวังผลอะไรแต่พูดข้อเท็จจริงให้ได้รับผมเรียนอย่างนี้ครับว่าในการประชุมสองพรรคเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย พรรคก้าวไกลได้เสนอวาระขึ้นมาเรื่องนี้ด้วยนะครับเป็นเรื่องสำคัญ เราบอกว่าเราไม่ได้เห็นแตกต่างในหลักการแต่สิ่งที่เราเห็นว่ามันเป็นปัญหาสำคัญก็คือว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เป็นวาระเร่งด่วน วาระเร่งด่วนขณะนี้คือเรื่องการตั้งรัฐบาลให้ได้สำเร็จ ตรงนี้จะทำก็สามารถทำคู่ขนานไปได้แต่ไม่ใช่วาระสำคัญนะครับเพราะว่าเราบอกแล้วว่าเราได้เสนอไปแล้วว่าเรื่องนี้การจะประสบความสำเร็จนั้นยาก เพราะว่าการที่จะประสบความสำเร็จเรื่องนี้ได้เนี่ยต้องการ3เงื่อนไขเงื่อนไขหนึ่งรัฐสภาสนับสนุนให้เกิดนะครับเรื่องที่2ต้องมีพรรคฝ่ายค้าน 20% นะครับในการโหวตสนับสนุน เรื่องที่3คือต้องมี1ใน3ของสมาชิกรัฐสภาซึ่งต้องประมาณอีก84เสียงโดยประมาณนะครับ3เงื่อนไขเนี่ยทำให้เราเห็นว่ามันไม่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เลย ทั้งที่ในการโหวตคุณพิธาที่ผ่านมาเนี่ย เรามี312ที่ยืนยันได้ แล้วก็มีเพิ่มมาอีก311เพิ่มมาอีกประมาณ12-13เสียง นะครับก็ได้324เราได้แค่นั้นนะครับทั้งที่การโหวตคุณพิธาเนี่ยต้องการเสียงสวเพียงแค่64เสียงเองนะครับก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอันนี้เป็นเงื่อนไขที่84เสียงมันก็ต้องพูดให้ชัดเจนว่ามันจะเพิ่มได้ขนาดนี้และเพิ่มเป็นทวีคูณขึ้นไปอีกขนาดนี้ นะครับจากที่เราไม่ได้และเพิ่มไปอีก20กว่าเสียงเนี่ยจะหามาจากไหนอันนี้ที่มันยากครับในสายตาคนทั่วไปดูแล้วอันนี้เกิดขึ้นอันที่2เรื่อง 20% ของฝ่ายค้านเนี่ยต้องเรียนว่า วันนี้ยังไม่มีรัฐบาลเลยนะครับยังไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้ เรายังไม่มีฝ่ายค้านครับฝ่ายค้านนี้ต้องมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้มีผู้นำฝ่ายค้านฝ่ายค้านจะเกิดขึ้นถ้าไม่มี 20% ตรงนี้เรื่องนี้เสนอขึ้นไปก็ไม่ได้หวังผลจะให้ประสบความสำเร็จเสียงสมาชิก ส่วนใหญ่ก็โอเคถ้าทำ86 84 เสียงได้เสียงส่วนใหญ่ก็ได้ครับไม่มีปัญหาอะไรเพราะนั้นตรงนี้เราจะบอกว่าเอ๊ะ มันไม่มีเงื่อนไขความสำเร็จนะรู้อยู่ชัดเจนแล้วว่าไม่สำเร็จจะเสนอไปทำไมมันได้แต่เพียงการเสนอเป็นสัญลักษณ์เท่านั้นว่าการต่อสู้ของเรายังจะต่อสู้ต่อไปในทุกวิธีการแล้วก็ทางรัฐสภาโดยเฉพาะสวน่ะเป็นเงื่อนไขที่ยังมีความเห็นต่างเป็นอุปสรรคที่ทำให้ตรงนี้เกิดขึ้นได้ยาก ได้แค่นั้นเองทำไมไม่มาคิดเรื่องที่ว่าทำไงจะให้เป็นรัฐบาลโดยเร็ว มาดูเงื่อนไขว่าที่ยังไม่สำเร็จอยู่ที่ตรงไหนบ้าง นะครับผมก็บอกว่าหนึ่งเขาคุยกันชัดเจนเรื่อง112ถอนได้ไหมหรือถอยไปได้ไหมมาพูดถึงความสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องนี้ก่อนได้ไหมแต่ผมคิดว่าผมไม่เสนอนะ
อืม
ผมรู้เป็นความยากลำบากของเขาเพราะว่าเขาได้หาเสียงมากับคนที่สนับสนุนเขาอันนี้เป็นความยากลำบากแต่เป็นประเด็นที่ต้องคิดเพราะเป็นเงื่อนไขหนึ่งอันที่สองคือถ้าไม่เป็นอย่างนี้ก็ต้องมาดูว่าจะผ่านการประชุมวันที่19ได้ไหมวันที่19เท่าที่เรารับทราบมาสวเขาชัดเจนว่าเขาจะยื่นยติในการพิจารณาให้ตีความนะครับเรื่อง
อืม อืม อืม
การเสนอคุณพิธาเป็นนายกเนี่ยเป็นยติของสภาหรือไม่ อันนี้ก็ยังไงก็ต้องเถียงกันจนวันนั้นอาจจะเสียเวลาทั้งวันแหละผมก็บอกไปแล้วว่ามันมีแค่สองทาง ทางหนึ่งคือ ท่านประธานสภา สามารถที่จะใช้ดุลพินิจและวินิจฉัยได้ซึ่งอันนี้ผมเชื่อว่าประธานสภาคงยากลำบากหรือลำบากใจที่จะทำแบบนั้นในขณะที่เสียงสมาชิกมีความแตกต่างกันอย่างมากอันที่สองถ้าเกิดถูกฝ่าย รัฐสภามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยื่นยติเป็นยติใหม่ว่าให้โหวตจากที่ประชุมสภารับรองซึ่งในข้อบังคับเปิดโอกาสให้ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็โหวตออกมามันก็จะมีผลนะครับคุณพิธาอาจจะไม่ผ่านเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าจากสภาพแบบนี้มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นสองทาง ทางที่หนึ่งคือ เป็นยติ ไม่สามารถเสนอคุณพิธาในสมัยประชุมนี้ได้นอกจากว่าไปสมัยเสนอในสมัยประชุมหน้าซึ่งยังอีกยาวไกลอันที่สองคือ ไม่ใช่ยติผ่านคุณพิธาจะสามารถเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีได้เราบอกว่าตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับถ้าผ่านมาว่าให้สามารถเสนอได้ เรายังคงยืนยัน เจตนารมณ์ของ MOU ที่ทำร่วมกัน เรายังยืนยันที่เราจะร่วมมือกันในการที่จะผลักดันและเสนอคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี141 เสียงของพรรคเพื่อไทยให้คุณพิธาหมดแต่คุณพิธาต้องตอบ พรรคก้าวไกลต้องตอบสิ่งที่สำคัญคือจะถามว่า โทษนะครับ จะ <coughs> ถามว่า แล้วแค่ไหน ถึงจะสุดความสามารถ แค่ไหนจึงเป็นข้อยุติ เราไม่อาจจะปล่อยให้การ เลือกแบบนี้ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีข้อยุติ หรือที่มีความเห็นเสนอขึ้นมาว่าเราจะปล่อยให้การเลือกแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงเดือนพฤษภาเพื่อให้สวหมดอำนาจไปเอง มันเป็นไปได้ถ้าคิดแบบนั้นเราคิดจากวาระของตัวเราเป็นหลัก แต่ว่าสิ่งที่สำคัญวันนี้คือวาระประชาชนกับวาระประเทศซึ่งต้องการมีรัฐบาลที่เป็นจริงโดยเร็ว ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ผมคิดว่าเราได้ฟังประชาชนฟังนักธุรกิจมาแล้วประชาชนก็บอกว่าเขาทุกข์ยากมา9 ปีที่อยู่กับลุงมาถ้าทำแบบนี้จะต้องอยู่กับลุงต่อไปอีกจนถึงต้นปีหน้าปัญหาเศรษฐกิจที่เขารุมเร้ามันไม่ทันเขารอไม่ได้ ส่วนนักธุรกิจบอกว่าวันนี้เขาต้องการความชัดเจน ต้องการมีรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลที่เป็นองค์ประกอบไหนก็ตามขออย่างเดียวมี นโยบายที่ชัดเจน แล้วรัฐบาลสำรองหรือรัฐบาลที่รักษาการเนี่ยมันไม่มีอำนาจเต็มมาตัดสินใจเรื่องอะไรทุกอย่างต้องรอหมดนะครับอันนี้เป็นปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ย การมีความชัดเจนขึ้นมันจะช่วยทำให้เกิดประโยชน์ได้ท่องเที่ยวเขารู้สึกมากครับเพราะว่ามันเป็นช่วงไฮซีซั่น ถ้ามันยังมีปัญหาไม่ชัดเจนยังประชุมไม่ได้เป็นปีแล้วยังโหวตไม่ได้เนี่ยไม่มีใครกล้าเข้ามาในประเทศที่สถา ความเป็น ความมั่นคงของรัฐบาลไม่เกิดขึ้นไม่มีใครครับสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับประชาชนที่ผมอยากเรียนกราบเรียนพี่น้องประชาชนด้วยก็คือว่าตอนนี้เรามีภัยจากภัยแล้ง พิษจากเอลนีโญสำคัญมากนะครับเวลานี้มีหลายท่านผู้เชี่ยวชาญต่างๆพูดถึง double เอลนีโญก็คือว่ามันจะซ้ำซ้อนไปถึงปีหน้าซึ่งสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือประเทศมันจะร้อนแรงไปมากมาย พี่น้องเกษตรกรนี้จะต้องประสบภัยแล้งที่เป็น double เพราะนั้นชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรนี่จะยากลำบากการผลิตจะเกิดขึ้นได้ยาก อีกประเด็นหนึ่งคือคนเมืองก็ไม่พ้น เราจะเจอกับอากาศที่จะร้อน อย่างมากมายที่เราเคยเจอมาแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นชีวิตเราจะทำยังไงเราอยู่บ้านคนที่พอมีอันจะกินบ้างคนชั้นกลางก็เปิดแอร์ค่าไฟก็เพิ่มขึ้นอีกอย่างน้อย 12% นะครับสิ่งต่างๆนี้มันจะเกิดขึ้นแล้วมันเป็นภาระของประชาชน ตอนนี้ยังไม่มีรัฐบาล ค่าน้ำมันดีเซลกำลังจะขึ้นแล้วนะครับเพราะว่ารัฐบาลใหม่ รอรัฐบาลใหม่รัฐบาลเดิมที่รักษาการก็ไม่มีอำนาจที่จะมาทำอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่างๆเหล่านี้คือปัญหาที่มันรุมเร้าเราเพราะฉะนั้นผมได้เรียนไปว่า สิ่งที่สำคัญวันนี้คือทำยังไงเอาวาระประเทศและวาระประชาชนเป็นที่ตั้ง ผมเห็นว่าการเสนอ272เนี่ยเป็นการใช้วาระของพรรคก้าวไกลกับวาระของคุณพิธาเป็นหลัก จึงไม่สมควรแล้วก็ที่สำคัญอันหนึ่งคือว่า เราคุยกันแล้วว่าเรามีความเห็นต่างกัน
ค่ะ
เราทั้งสองฝ่ายสรุปในที่ประชุมว่าเราจะกลับไปคุยกับพรรคตัวเอง แล้วจะนำไปหารือกันอีกครั้งหนึ่งในพรรคร่วม8พรรคแล้ว2พรรคจะกลับมาสรุปและพิจารณากันอีกที
อืม
ระหว่างที่รอและเรากำลังประชุมกับพรรคต่างๆพรรคก้าวไกลอยู่ๆให้คุณพิธาออกมาพูดและมาเสนอความเห็นซึ่ง
อืม
ดูเหมือนเป็นการตีกรอบ8 พรรคร่วมที่จะต้องเดินไปนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
อืม
คุณพิธาได้เสนอความเห็น ในเรื่องนี้โดยเสนอเงื่อนไข272ขึ้นมาเพิ่ม
ค่ะ
เปิดสมรภูมิการสู้รบเป็น2สมรภูมิ
อืม
แล้วบอกว่าการจะหยุดยั้งหรือรอจะขึ้นอยู่กับ2สมรภูมินี้ถ้าอย่างนั้นก็เท่ากับว่าไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องเราจะคลี่คลายการจัดตั้งรัฐบาลออกไปโดยเร็วแต่กลายเป็นว่าเราได้สร้างเงื่อนไขที่จะมีเงื่อนไขต่อแล้วก็จะเดินไป272ที่เข้าสภาอย่างที่ผมเรียนแล้วว่ามีเงื่อนไขมากมายที่ทำไม่ได้
อืม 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 ค่ะ อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยโดยไม่คำนึงถึงวาระของประชาชนวาระของประเทศเนี่ย
อืม
มันเท่ากับพรรคก้าวไกลกับคุณพิธาคิดถึงวาระของตัวเองเป็นหลัก
อืม
ผมจึงบอกว่าผมฟังคำพูดสุดท้ายของพรรคก้าวไกลของคุณพิธาแล้วผมไม่เข้าใจตีความยากก็คือว่าต่อไปนี้ อนาคตของพรรคก้าวไกลและอนาคตของคุณพิธาอยู่ในมือพี่น้องประชาชนแล้วกำลัง เอาประเด็นต่างๆโยนไปให้ประชาชนและจับประชาชนเป็นตัวประกันหรือเปล่าผมสงสัยผมถือว่า เวลานี้ถ้าเอาให้ถูกในความเห็นผมคือว่า
อืม
วาระของประเทศ และวาระของประชาชนอยู่ในมือพรรคก้าวไกลและอยู่ในมือคุณพิธา การตัดสินใจของพรรคก้าวไกลและการตัดสินใจของคุณพิธา ถ้าตัดสินใจถูกประเทศสามารถปลดแอกได้ปลดความ ยากลำบากต่างๆได้ประเทศและประชาชนจะได้รับประโยชน์แต่ถ้าอยู่ในมือคุณพิธาและพรรคก้าวไกล และดำเนินการโดยคำนึงถึงวาระทางการเมืองเป็นสำคัญ เราจะเสียโอกาสที่เหลืออยู่น้อยนิด ที่จะเข้าไปเป็นรัฐบาลได้ผมเชื่อว่าถ้าสร้างให้เกิดความรู้สึกว่ามันถึงทางตันไม่สามารถไปได้แล้วเรายังจะยืนยันเสนอไปเรื่อยๆรัฐบาลเสียงข้างน้อยจะเกิดขึ้นเข้ามาแทรกแซงแล้วก็มาต่อสู้ได้ไม่ได้ไม่สำคัญแต่สิ่งที่เราเห็นชัดๆเป็นตัวเลขก็คือว่า188เสียงเขาเนี่ย
ค่ะ
เขาอาจจะไม่เอาแล้วเขาอาจจะดำเนินการต่อ
อืม
เสร็จแล้ว250สวซึ่งอาจจะหักออกไป13เสียงเนี่ยมันจะร่วมกับเขาในการทำเรื่องนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ที่เราคาดหวังนะครับ
ค่ะ
มัน400กว่าตั้งรัฐบาลได้เลยแล้วบอกว่าเขาก็มีเสียงน้อยอยู่ในสภาเขาตั้งรัฐบาลไม่ได้ประสบการณ์สอนเรามาแล้วพรรคเพื่อไทยเคยได้ถึงรวมเสียงได้ถึง
อืม อืม ค่ะ
248จะตั้งรัฐบาลตั้งไม่ได้
อืม
แต่ว่าเขาก็ตั้งได้ประสบการณ์สอนเราแล้วว่างูเห่ามีเยอะเพ่นพ่านเต็มไปหมด เรามีสวนกล้วยเต็มไปหมดเพราะนั้น การเมืองที่ว่าด้วยงูเห่าและกล้วยจะกลับเข้ามาเพราะนั้นสิ่งต่างๆนี้คือสิ่งที่น่ากังวล
อืม
ถ้าเราไม่สามารถแบกวงล้อมนี้ไปได้แล้วยังจะอยู่แบบนี้แก้ปัญหาอย่างไม่คำนึงถึงความเป็นจริงแบบนี้แสดงว่าเรากำลังตัดสินใจที่จะอยู่กับลุงต่อไปอีก4 ปีใช่ไหมอันนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากเรียนถามพี่น้องประชาชนว่าถ้าเอาวาระทางการเมืองเป็นที่ตั้งแล้วตัดสินใจไปแบบนี้ท่านพร้อมจะอยู่กับลุงไปอีก4 ปีหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ใช่วันนี้ต้องมาช่วยกันหาทางออกว่าทำยังไงถึงจะเสนอรัฐบาลของฝ่ายเราเข้าไปต่อสู้ได้ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับคุณพิธานะครับ8 พรรคร่วมมีตัวบุคคลสำคัญสำคัญอีกเยอะจะเสนอแล้วจะมีผลเปลี่ยนแปลงไหมซึ่งก็ไม่มีอะไรตอบรับรองได้แต่ว่ามันเปิดเงื่อนไขใหม่
อืม
เกิดสภาพแวดล้อมใหม่ จะได้หรือไม่ได้ต้องช่วยกันผมคิดว่านี่คือประเด็นสำคัญที่ผมอยากเรียนพี่น้องประชาชนว่า
อืม
เราไม่ได้เริ่มจากที่เราหวังจะได้ตำแหน่งแห่งที่มาเรากำลังคำนึงถึงการเมืองที่เป็นจริงให้ทุกฝ่ายได้พิจารณานะครับวันนี้อยู่ที่ตรงนี้ครับว่าเราสามารถจะยืนอยู่กับความเป็นจริงได้ไหมเพราะว่าหลายคนบอกว่าการเมืองเนี่ยคือการทำความเชื่อให้เป็นความจริงผมคิดว่าวันนี้ต้องอิงความจริงและทำความจริงเนี่ยให้ไปสอดคล้องกับ ความเชื่อและความฝันของพวกเราปัญหาอยู่ที่ตรงนี้แหละครับความแตกต่าง
อืมค่ะซึ่งจริงๆวันนี้ ความชัดเจนนะคะจากทางพรรคก้าวไกลรวมถึง8พรรคร่วมถึงว่าเราจะคงที่จะเดินหน้าเสนอคุณพิธาเพียงชื่อเดียวเนี่ย ต้องได้คำตอบที่ชัดเจนก่อนไหมคะ
ก็ชัดเจนครับว่าเราคิดว่าจะไปยังไงต่อ
ค่ะ
ได้แบบเดิมจะหยุดหรือยังแต่ถ้าบอกว่ายังไม่หยุดยังเป็นพรรคอันดับหนึ่งยังมีสิทธิ์จะเสนอไปเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่าประเทศไม่มีทางออก
อืม ค่ะเพราะว่าอย่างสิ่งที่คุณภูมิธรรมพูดถึงว่ากรณีมีข่าวมีชื่อของพลเอกประวิตรมาแม้ว่าอาจจะยังคงเป็นเสียงข้างน้อยแต่โอกาสที่บอกว่ามันอาจจะมีการรวบรวมสสและพลิกกลับมาเป็นเสียงข้างมากมันก็จะเป็นการเสียโอกาสของฝ่ายประชาธิปไตยเสียโอกาสของทั้งก้าวไกลหรือเพื่อไทยที่มีประชาชนเลือกมาเป็นอันดับสองเช่นเดียวกัน
ครับเป็นการเสียโอกาสนอกจากนั้นเป็นการเสียโอกาสของประเทศและของพี่น้องประชาชน เราเห็นอยู่แล้วว่ามันเกิดขึ้นได้ถึงแม้วันนี้บอกจะไม่แข่งก็ตามอะไรก็ตามเนี่ยการเมืองเกิดขึ้นได้ทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราเป็นเรื่องที่ต้องระแวดระวังเรามีโอกาสเดียวเท่านั้นที่จะเข้าไปเป็นรัฐบาล แล้วมีโอกาสเดียวที่จะปลดล็อกรัฐธรรมนูญฉบับนี้มากกว่ามาเสนอ272แล้วไม่มีความหวัง การเข้ามาเป็นรัฐบาลเราได้หาเสียงกับพี่น้องประชาชนไว้ว่า วาระแรกของครม.จะเป็นวาระที่ อนุญาตให้ไปทำประชามติเพื่อเรียกสสรเข้ามาแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
แล้วเรายืนยันไปแล้วตอนที่เราคุยกับอาจารย์วันนอร์ให้เข้ามาเป็นเนี่ยผมได้คุยแล้วบอกอาจารย์ เราใช้เวลา1 ปี หรืออย่างมากก็เลื่อนไปไม่เกิน2 ปีสามารถที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้จากสสร เราจะทำวาระนี้เป็นวาระแห่งชาติแก้ปัญหาให้สำเร็จแล้วเราจะปลดล็อกทุกอย่างได้อย่างเป็นจริงไม่ต้องไปเคลื่อนไหววาระทางการเมืองอะไรอย่างไรต่างๆอันนี้คือสิ่งที่เป็นโอกาสถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยโอกาสของประชาชนทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องมาจมอยู่กับการเคลื่อนไหวทางการเมืองซึ่ง ไม่เห็นว่าคำตอบข้างหน้าคืออะไรอันนี้คือความแตกต่างครับผมเสนอนี้เป็นประเด็นปัญหาของสังคมให้ทุกฝ่ายได้คิดนะครับผมก็ทราบว่าสิ่งที่ผมเสนอเนี่ยอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจใครหลายคน นะครับแล้วก็ตรงนั้นอาจจะวิพากษ์วิจารณ์ผมได้ผมไม่มีปัญหาครับความเห็นคนเรามีความแตกต่างได้และเราไม่สามารถจะทำให้คนในสังคมทั้งหมดเนี่ยเชื่อเหมือนกันได้แต่ประเด็นของผมเนี่ยมันเสนอขึ้นมีส่วนที่จะสะท้อนความเป็นความตายของประเทศผมว่าผมกล้าเสนอเรื่องนี้แล้วก็ไม่กลัวว่าสิ่งต่างๆเป็นเพราะผมเชื่อว่าผมเสนอจากความจริงใจและเป็นทางออกของประเทศอย่างเดียวถ้าไปเสนอโดยปิดทางออกของเราแล้วเนี่ยน่าเสียดายนะครับน่าเสียดาย
แต่ในเมื่อถ้าหากว่ายังคงมีการเสนอชื่อคุณพิธาหรือถ้าหากเสนอแคนดิเดตของเพื่อไทยแต่ กรณีของการที่ คะแนนของฝ่ายสสที่จะสนับสนุนนะซึ่งอาจจะถ้าเป็นเพื่อไทยอาจจะมีพรรคอื่นที่ไม่ใช่8พรรคมาร่วมสนับสนุนด้วยแต่อาจจะติดเงื่อนไขที่พรรคก้าวไกลเสนอ112นะคะตรงนี้จริงๆก็ที่หลายคนพูดถึงเรื่องว่าถ้าหากว่าก้าวไกล เปิดทางให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลนั่นหมายความว่าจะเป็นรัฐบาลที่ไม่ได้มี8พรรคแล้ว
มีสองเรื่องนะครับ
ค่ะ
ถ้าที่คุณถาปณีพูดอาจจะ ไปไกลเร็วในส่วนสุดท้ายนะครับ
อืม ค่ะ
ผมว่าประเด็นแรกคือสิ่งที่ต้องคิดและต้องพิจารณาก็คือว่า เรายังมีหนทางไหม8พรรคเนี่ยจะเป็นรัฐบาลผมว่ายังคิดต่อได้เพราะเรายังไม่ได้พยายามนะครับ ผมคิดว่า8พรรครวมกันถ้าคิดว่าคุณพิธาไปไม่ได้เรามาดูว่าใครจะมีเงื่อนไขที่จะได้เสียงสนับสนุนมากที่สุดอาจจะเป็นคุณเศรษฐา อาจจะเป็นคุณแพทองธารอาจจะเป็นคุณ ชัยเกษม หรือจริงๆยังมีอีกว่าถ้าสมมติ3คนนี้ไม่ผ่าน ยังมีคุณเสรีพิสุทธิ์นะครับยังมีอีกหลายคนนะครับผมก็ใจว่าไทยสร้างไทยก็เป็นคุณ แดดดี้คุณอะไรนะคุณสิทธาก็ยังมีหลายคนถ้าคนไหนอยู่ในเงื่อนไขที่เป็นไปได้และเป็นตัวแทนฝ่ายประชาธิปไตยผมว่าเกิดขึ้นได้อันนั้นต้องมาคุยกันครับนะครับถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าอันดับ1อันดับ2อันดับ3ตามประเพณีแต่ถ้ามันคิดแล้วไปไม่ได้แล้วมันมีทางออกอื่นนะผมว่าเราต้องเอาอันนี้เพื่อจะสู้ให้ได้ตรงนี้ต้องเป็นคำตอบก่อนถ้าไม่มีแล้ว
คุณสิทธา
ถ้ามีความยากลำบาก สิ่งที่คุณถาปณีพูดมันถึงจะเป็นประเด็นที่มาคิดกันต่อว่าเราจะเอาอย่างไงปัญหาของประเทศและความหวังของประชาชนอยู่ที่8พรรคนี้ต้องช่วยกันคิดแต่ไม่ใช่ว่ายังไม่ได้พยายามเรื่องอื่นเลยแล้วก็หยิบประเด็นนี้มาแล้วผมมีความคิดเห็นต่างเพื่อให้ช่วยกันคิดกลายเป็นว่าเรามีวาระแอบแฝงแล้วเราก็มาฟัง ความคิดที่เป็นดราม่าของหลายคนว่าจะเป็นอย่างนู้นจะเป็นอย่างนี้เนี่ยผมว่าไม่เกิดประโยชน์ครับ วันนี้การทำดราม่าให้รู้สึกแยกกันแล้วก็สร้างความขัดแย้งในการแตกแยกกันไม่เกิดประโยชน์ต่อฝ่ายประชาธิปไตยวันนี้มีแต่ว่าหนทางที่สำเร็จที่ทำให้ได้อยู่ที่ตรงไหน
อืม
ผมไม่อยากเห็นการเอาความเชื่อมาผลักดันโดยที่ไม่เห็นผลสำเร็จรู้อยู่แล้วว่าไม่ได้ให้มันเป็นประเด็นทางการเมืองเพื่ออะไร เราอยากเห็นการร่วมมือกันแล้วดูว่าความเป็นจริงที่เป็นอยู่จะทำให้มันประสบความสำเร็จเป็นความใฝ่ฝันของเราได้ยังไงวันนี้ไม่ใช่เอาความเชื่อมาทำให้เป็นจริงวันนี้เอาความเป็นจริงมาทำให้ความฝันของเราประสบความสำเร็จตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับและผมอยากเรียนพี่น้องประชาชนว่า วันนี้มีเรื่องราวที่เราต้องคิดเยอะมากโอกาสสุดท้ายของพี่น้องประชาชนในการที่จะแก้ปัญหาวาระสำคัญของประเทศและวาระสำคัญของพี่น้องเนี่ยมันอยู่ที่การพยายามทำให้เสียงของพี่น้องประชาชนทั้งหมดที่อยากให้เกิดขึ้นฝ่าฟันกฎกติกาที่กำลังดำรงอยู่ให้ได้ อย่าคิดแต่เรื่องทางการเมืองเพราะเรื่องทางการเมืองมันเป็นวาระของพรรคของบางส่วนวันนี้ต้องเอาวาระประเทศชาติและวาระประชาชนเป็นที่ตั้ง
อืม
แล้วหาทางออกให้ได้มากที่สุด ถ้าไม่ได้จริงๆให้ประชาชนเห็นว่ามันไม่ได้แล้วจะทำยังไงก็ปรึกษาประชาชน
อืม
วันนี้ถ้าคิดข้ามช็อตไปเรื่อยเนี่ยมันจะทำให้เราเจอแต่หนทางตัน
อืม
วันนี้เอาทีละ step ทีละขั้น ถ้าเราอยู่ๆคิดว่ามันไม่ได้แล้วแล้วก็ไปสู่สุดท้ายเลยผมว่าเราปิดโอกาสในการคิดหาทางออกของเราวันนี้คิดไปทีละขั้นถ้ามันไม่ได้ขั้นต่อไปคืออะไร โอกาสอยู่ในมือเราแล้วครับโอกาสที่น้อยนิดเนี่ยในการที่จะสร้างรัฐบาลประชาธิปไตยได้อยู่ในมือเราถ้าเราวันนี้เราสนใจแต่วาระทางการเมืองแล้วเราทิ้งสิ่งนี้ไป ผมว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายของพี่น้องประชาชนและเสียดายเป็นน่าเสียดายของประเทศ
ค่ะคุณภูมิธรรมยังยืนยันว่าในจุดยืนหลักการพรรคเพื่อไทยเองต้องการที่จะทำให้รัฐบาลประชาธิปไตยมันเกิดขึ้นได้จริงๆนะคะส่วนเงื่อนไขอื่นๆที่มันอาจจะ ถูกนำมา ใช้ใน เปิดทางให้อีกฝ่ายหนึ่งได้จัดตั้งรัฐบาลมันควรที่จะตัดเงื่อนไขเหล่านั้นออกไปก่อน
ถูกครับคือวันนี้ต้องคิดว่ามีใครไหมที่จะได้คะแนนไม่ได้จะเพิ่มใครที่มีคือผมมองว่าพรรคประชาธิปไตยกับพรรคเผด็จการมันมีหลายเฉด
อืม ค่ะ
มันไม่มีประชาธิปไตย 100% กับเผด็จการ 100% พวกเรากันเองก็ยังต้องมีเฉด
อืม
เรากับพรรคก้าวไกลยืนในจุดยืนร่วมในเรื่องประชาธิปไตยแต่เราก็มีเฉด ว่ามีเรื่องแก่เรื่องอ่อนกันผมว่าในพรรคต่างๆที่ร่วมกันเนี่ยอย่างน้อยที่สุดทุกพรรคการเมืองมาจากเสียงเรียกร้องประชาชน มาจากคะแนนเสียงที่ทั่วทั้งประเทศที่เราออกมาใช้สิทธิ์ นะครับมันไม่ได้เผด็จการหรือประชาธิปไตย แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงมันมีดีกรีที่แตกต่างกันถ้าแค่นี้รวมกันแล้วยังไม่ได้
อืม
มันมีอะไรจะเพิ่มไหมล่ะสมมติพรรคชาติไทยมีความขัดแย้งน้อยสุดมาเพิ่ม
อืม
ได้เพิ่มขึ้นไหมหรือจะมีอย่างอื่นเนี่ยผมคิดว่าต้องคิดจากกรอบเดิมออกไปให้มันเห็นหนทางมากขึ้น
อืม
ยังมีหนทางแต่ถ้าปิดเลยแล้วบอกว่าแค่นี้ไม่ได้ไปเคลื่อนไหวทางการเมืองอันนี้มันเป็นคำตอบที่ง่ายเกินไปนะครับวันนี้ทุกพรรคก็บอกว่าไม่มีทางละเราลงไปเคลื่อนกับประชาชน ไม่ได้นะครับผมคิดว่ามันกำลังก้าวเข้าไปสู่ความขัดแย้งแบบเดิมๆที่เราเคยเจอมาอีก
ค่ะ
ถ้าเราทำแบบนั้น ลุงก็จะอยู่ต่อไป ถ้าเราทำแบบนั้น ความขัดแย้งที่มันขยายตัวและเป็นความขัดแย้งของทางสังคมที่จะเกิดขึ้นความวุ่นวายทางการเมืองมีสิทธิ์จะเกิดขึ้นได้อีกนะครับผมไม่ได้บอกว่าทันทีทันใด เมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำให้เรากำลังไปสร้างโอกาสให้เกิดบรรยากาศที่แทรกซ้อนได้ วันนี้ผมเชื่อว่าประชาชนทั้งหมดกับพี่น้องประชาชนทั้งหมดเนี่ย ต้องพยายาม ดึงฟืนออกจากไฟ อย่าให้การ เผาผลาญหรือการลุกโชนขึ้นมาเนี่ยมันไปสร้างความขัดแย้งจนสร้างเงื่อนไขให้เกิดการใช้อำนาจพิเศษรัฐประหารหรือการผลักดันให้เกิดรัฐบาลแห่งชาติเพราะนั่นจะไม่เป็นผลดีกับพี่น้องประชาชนและพวกเราเพราะเราเผชิญมาแล้วอยู่มาแล้ว9 ปีรู้รสแล้วว่ามันเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นตรงนี้ ผมรู้ว่าผมพูดอย่างนี้อาจจะทำให้หลายคนไม่สบายใจแต่ผมคิดว่าต้องพูดเพราะว่ามันเป็นประโยชน์ที่ประเทศชาติกับประชาชนจะเสียโอกาสผมยินดีที่จะยอมรับความเห็นแตกต่างที่วิพากษ์วิจารณ์ผมแต่ผมคิดว่าต้องพูดเพราะมันเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับทางออกของประเทศ
นะคะแล้วจริงๆเวลามันอาจจะไม่สามารถที่จะยื้อไปเรื่อยๆได้อีกแล้วมันมีห้วงเวลาที่ต้องถึงเวลาในการตัดสินใจ
ครับ ครับ แล้วจริงๆในทั่วไปอ่ะเขาไม่ยื้ออย่างนี้นะครับอย่างครั้งที่แล้วเราครั้งแรกเราไม่ได้แล้วเราดูแล้วเรามีโอกาสเราก็ยอมแล้วมาเคลียร์กันเพื่อประเทศมันเดินหน้าต่อไปแล้วสู้ในวิถีทาง ไม่ใช่ผมไม่สบายใจมากเลยที่เสนอว่ากอดคอเป็นฝ่ายค้านเสนอไปเรื่อยๆไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอันนี้ได้นะครับในทางอุดมการณ์เนี่ยเราสามารถทำอย่างนี้ได้เพื่อยืนยันความชัดเจนทางการเมืองว่าเรามีความแตกต่างกัน แต่ประเทศชาตินะครับ ปัญหาพี่น้องประชาชนเหรอครับมันเสียหาย มันทำอย่างนั้นไม่ได้ครับผมคิดว่าวันนี้ต้องหาทางออกแล้วมันไม่ได้ดังใจเราทั้งหมดนะครับอะไรที่จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดเราต้องช่วยกันคิดช่วยกันหาทางออก
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วถ้าหากในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการจับมือร่วมกัน8พรรคมันไปไม่ได้จริงๆถ้าเพื่อไทยต้อง ทำหน้าที่ในการจัดตั้งรัฐบาลเองนะคะกรณีการพูดถึงเรื่องของการพลิกขั้วต่างๆเรา คิดว่ามันสามารถที่จะอธิบาย กับสังคมยังไงได้ไหมคะในท้ายที่สุดแล้วถ้าต้องเดินไปปลายทางแบบนั้นจริงๆ
ผมคิดว่าเรามีหน้าที่ทำในเรื่องที่สมควรให้ถึงที่สุดให้พี่น้องประชาชนเห็น แล้วมันเป็นปัญหาที่ถูกเปิดประเด็นต่อสาธารณชนว่าในเมื่อมันพยายามทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วเนี่ยสิ่งที่จะเดินต่อไปเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรผมคิดว่าพี่น้องประชาชนจะเห็นความแตกต่างว่าถ้ายังเดินต่อไปต้องอยู่กับลุงต่อไป
อืม
โอเคไหม ถ้าไม่โอเคก็ต้องแก้วิกฤตตรงนี้ให้ได้การแก้วิกฤตตรงนี้มีเงื่อนไขอะไรบ้างแล้วใครบ้างที่ต้องมาแบกรับภารกิจตรงนั้น
อืม
แล้วก็ต้องมารับความเสี่ยง เพราะทุกคนมาร่วมทำงานเพื่อจะหาทางออกมีต้นทุนที่ต้องจ่ายทั้งนั้นนะครับถ้าจะให้พรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยก็มีต้นทุนที่ต้องจ่ายถ้าจะให้พรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลก็มีต้นทุนที่จ่ายถ้าบอกว่าพรรคก้าวไกลถอยเถอะเรื่อง112แล้วก็จะเดินหน้าต่อไปได้พรรคก้าวไกลต้องคิดว่าถ้าทำอย่างนั้น ประชาชนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลจะเข้าใจไหมแล้วถ้าอย่างนั้นมันจะเสียความรู้สึกกับคนที่เลือกมาไหมแล้วแทนที่จะเป็นเรื่องสนใจแต่เรื่องเดียวหันกลับมาดูนโยบายอีก299เสียงเพื่อไปทำงานให้พี่น้องประชาชนได้ไหม
อืม อืม
ถ้าจะตัดสินใจอย่างนั้นพรรคก้าวไกลก็มีต้นทุนที่ต้องจ่าย
อืม
ถ้าพรรคเพื่อไทยจะตัดสินใจบอกถ้าอย่างนั้นพรรคเพื่อไทยจะเดินไปต่อข้างหน้าโดยเปลี่ยนขั้วทั้งหมดพรรคเพื่อไทยก็มีต้นทุนที่ต้องจ่ายนะครับประชาชนเขาดูอยู่และเขาจะยอมรับหรือไม่นั่นยังเป็นเรื่องที่ต้องมาทบทวนและคิด
อืม
เพราะนั้นทุกพรรคการเมืองมีต้นทุนที่ต้องจ่ายแต่ว่า ทำยังไงอ่ะถ้าไม่ให้ประเทศมันถึงทางตันอ่ะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าถึงทางตันทางเลือกเรามีไม่กี่ทางมีการรัฐประหารเกิดขึ้นมีการโจมตีกันไปโจมตีมาจนความขัดแย้งบานปลายเป็นความวุ่นวาย คณะรัฐประหารมาได้แน่เราพิสูจน์มาแล้วเห็นมาแล้วถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องเสนอไปเลือกทางเลือกที่2ในรัฐธรรมนูญก็คือหาคนกลางข้างนอกมาเป็นรัฐธรรมนูญซึ่งก็ยังยากนะครับ
อืม
การโหวตเสียงก็ยังมากขึ้นถ้าไม่ได้ ตอนนี้ก็บอกว่าพรรคการเมืองจัดการกันไม่ได้ รัฐบาลแห่งชาติมาเราก็ไม่ปรารถนาให้เป็นอย่างนั้นอีก
อืม
เพราะนั้นวันนี้มันควรจะต้องให้มันพรรคใดพรรคหนึ่งที่ประชาชนเลือกมาทั้งหมดเนี่ยรวบรวมเสียงให้ได้แล้วก็ตั้งรัฐบาลให้ได้ซึ่งไม่ผิดกับประเพณีการปกครองที่เคยทำมาเลยแต่ผมไม่อยากพูดเรื่องนี้ก่อนมันกลายเป็นว่าเราพร้อมจะไปอยู่กับลุงเราพร้อมมันเป็นดราม่าผมคิดว่าวันนี้
อืม อืม
อยากเชิญชวนหลายๆคนที่พูดกลับมาสู่ความเป็นจริงแล้วมาช่วยกันแก้ปัญหาความเป็นจริงให้มันประสบความสำเร็จดีกว่า
ค่ะก็ช่วงเวลาที่ท้าทายสำหรับฝ่ายประชาธิปไตยที่จะก้าวข้ามดราม่าทั้งหมดเราหันกลับมาหาเรียกว่า
ครับ
solution ที่มันดีที่สุดเพื่อให้ฝ่ายประชาธิปไตยเดินหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลได้อาจจะหน้าตาเป็นอย่างไรก็ไม่แล้วแต่
ครับ ครับ นั่นเป็นความคาดหวัง
ต้องอย่าให้ เผด็จการกลับมา
ครับนั่นเป็นความคาดหวังสูงสุดของพวกเรานะครับและเราตัดสินใจทั้งหมดก็อยู่บนฐานนี้ครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>